Open the sky 溶け合って触れてあらわになるほど。
สวัสดีชาว Headshot กันทุกคนเลยครับ อยู่กับรายการเทพเบคแฮ่ม Channel กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้เราอยู่กับเกม Headshot สงครามปืนเดือดนั่นเอง วันนี้เรามีเทคนิคเกี่ยวกับ การหาเงินง่ายๆนะผม ท่านผู้ชมลองมาดูเงินข้างบนมุมขวาฮะเกือบฝาแหละ ท่านผู้ชมนับนะ เลขเท่าไหร่ เลขหลักล้านนะครับผม โอ้สุดยอดเลย1,600,000 วาโกนะครับผม ท่านผู้ชมงงกันดิผมได้มายังไง ตามที่ชื่อคลิปบอกแล้วครับ เคลียร์คลังอาจได้รับ ล้านโกนะครับผม ทำไมเหรอ เคลียร์ไงถึงได้ล้านโก ท่านผู้ชมงงเปล่า เคลียร์คลังอ่ะ ผมจะบอกท่านผู้ชมให้นะครับ ท่านผู้ชมลองเข้าไปที่วัตถุดิบ เนี่ยนะคลังแล้วเข้าที่วัตถุดิบ หลายคนอาจจะลืมหรืออาจจะไม่รู้บางคนก็อาจจะรู้กันอยู่แล้วว่า ไอ้เจ้าสิ่งนี้แหละ เป็นตัวปั๊มเงินให้ท่านผู้ชม งงอะเดงงเดงงเดทำไมอะเหรอ ท่านผู้ชมลองไปวันนี้ลองไปดูที่คลังของตัวเองเลยนะครับผม ว่าคลังของตัวเองเนี่ย มีวัตถุดิบเนี่ย เป็นหลัก 999 บวกหรือเปล่า ท่านผู้ชมลองดู ถ้าผมอยากจะบอกท่านผู้ชมว่า ถ้าท่านผู้ชมเนี่ย เอาของพวกนี้ไปขายเนี่ย อาจจะได้เงินมาเป็นหลักล้านเลยนะท่านผู้ชม อย่างสีเขียวเนี่ย เห็นไหมเลข 999 บวก ผมจะบอกให้เขาจึงไม่ได้มี 999 อันใช่ไหมถ้าเกิดขึ้นอย่างเงี้ย มันอาจจะมีเป็นพันอันหรือ 2,000 เป็นหมื่นอันอะไรอย่างนี้นะ อาจจะมีเยอะกว่านี้อีก ซึ่งอาจจะขายมาเนี่ยท่านผู้ชมนึกนะ แต่อันเนี่ยสีฟ้าสีเขียวสีขาวอ่ะ มีของผมมีอันละ 999 บวกแค่ทุกอันน่ะ แล้วคิดนะเงินมันเป็นเท่าไหร่แล้วอ่ะ ท่านผู้ชมลองดูเองกันนะท่านผู้ชม ผมอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยมาขายกันมั่ง เนี่ย <laughs> ไรเฟิลผมยังมีมากกว่า 999 บวกเยอะเลยอ่ะ ต้องขายเยอะๆเลยอ่ะ หมดยังโอเค ผมอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยมาลองขายดูเผื่อหากจะได้รับเงินเป็นหลักล้านเลยเหมือนผมครับ ตอนแรกผมก็มีเงินแค่หมื่นวาทเนี่ยแหละ แต่พอผมมาขายอ่ะ เพราะผมขาดเงินมากเลยผมต้องมาขาย อาจจะได้เงินหลักล้านเหมือนผมมาก็ได้นะ ท่านผู้ชมลองดูเลย เงินหลักล้าน ลองไปขายดูครับผม ผมมีอะไรจะบอกมาแค่นี้แหละว่าอย่าลืมมาเช็คคลังตัวเองด้วย อย่าปล่อยให้มัน 999 บวกเยอะเกินไป ไม่งั้นมันก็คุณอาจจะไม่รู้เลยว่าคุณมีเงินอยู่หลักล้านในตัว แต่คุณไม่ได้เอามาขาย ปืนก็มันเช่นกันครับ แต่ปืนคงขายได้ไม่เยอะ มันไม่เท่าวัตถุดิบครับท่านผู้ชม ลองไปขายกันดูนะครับผม โอเคงั้นขอจบคลิปแค่นี้ครับ ก็อย่าลืมครับ ฝากกดไลค์แฟนเพจเทพเบคแฮ่ม Channel และแฟนเพจหนีแม่มาร้านเกมนะครับผม ขอบคุณครับ บาย
I am.